อืมครับสวัสดีครับนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมก็มี เนื้อพระมาส่องให้ท่านผู้ชมที่ติดตามทางบ้าน ว่านะเนื้อพระของพระกุณาดูลนะอันนี้เป็นกุณาดูลนะ นี่กุณาดูลเนื้อพระข้างในมันจะเป็นยังไงนี่องค์องค์ที่ออกจาก ที่ผมเพิ่งแกะมานะแกะนะจะแกะดูนี่แหละจะส่องดูเดี๋ยวก็จะตัดต่อวิดีโอในภาพซูมขยายนะ ดูลักษณะภายนอกขององค์พระ ปางนี้นะ นี่เป็นกุณาดูลนะแต่สภาพไม่ค่อยได้แต่เนื้อจะให้ดูเนื้อเป็นดีนะ นี่นะ สภาพ นะครับ ก็จะมีคราบเกลือนะ คราบเกลือแล้วก็คราบหินปูนนะอยู่นะ นี่สภาพไม่ได้แต่ แต่ไม่ใช่ของเกนะลักษณะนี้ไม่มีเกนะฮะนี่ เดี๋ยวสักครู่จะ จะส่องดูด้านในดูนะเดี๋ยวจะตัดต่อดู นี่คือลักษณะภายนอกนะที่ เป็นองค์พระเทพปางลีลานะของผมจะเรียกพระปางลีลาแหละนะ นี่นะถ้าซูมซูมเข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ชัดหรอก จะดูได้ลักษณะภายนอกประมาณนี้นะ สภาพอืม อืม เดี๋ยวสักครู่เราจะทำ ส่องให้ดูว่าข้างในเนื้อข้างในมันจะเหมือนองค์ที่ผมเคยลงไปไหมนะ นี่พอดีได้ตะกล้องมานะจะเปลี่ยนกล้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดต่ออ่ารอสักครู่ครับ นะครับทีนี้มาดูภาพขยายนะ หรือกล้องภาพขยาย ว่าจะเป็นยังไงนะ ดูลักษณะเนื้อและก็หินปูนที่เกาะบนองค์พระนะ
คราบหินปูนนะครับเป็นคราบหินปูน
เหมือนกับองค์ที่ผมที่เคยลงครั้งก่อนนะนะ วันก่อนนะลักษณะเนื้อในมัน นะครับดูให้ชัดๆกันนะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หินปูนที่เกาะนะ หรือเขาเรียกว่าคราบอายุ พวกเกลือนะเกลือที่เกาะขึ้นบนองค์พระ องค์นี้รู้สึกว่าจะมีพระธาตุนะ รู้สึกนะเป็นพระธาตุ เดี๋ยวเลื่อนไปเริ่มจะเจอองค์พระธาตุอยู่ที่ผมว่าเป็นน่าจะเป็นพระธาตุนะ บางท่านอาจจะว่าเป็น ในเรื่องของ สารอะไรก็เรียกอะไร <laughs> ไม่แน่ใจอันนี้นะองค์ที่เกาะเกาะข้างในนี้น่าจะเป็นพระธาตุด้วยนะ นี่ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ย ถ้าตามที่ตามผม ดูดูมามันน่าจะเป็นพระธาตุนะที่เกิดขึ้นนะ นี่นี่นี่องค์นึงนะ เม็ดสีที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเม็ดสีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อืม นี่ นี่น่าจะเป็นว่านนะเบามากเลยองค์นี้เบานะมีลักษณะเบานะ ซึ่งองค์นี้ผมไม่ได้ชั่งดูหรอกแต่รู้สึกว่าเบามือมากนะเบามากนะ เหมือนกับองค์ที่แล้วอ่ะที่ผมเอามาให้ท่านดูนะ องค์ใหญ่แต่ก็เบานะ นะครับ นี่นี่นี่เจออีกแล้ว นะครับเจออีกแล้วนะ นานๆทีก็จะเอาลงอย่างนี้แล้วต่อไปก็จะภาพขยายอย่างนี้หรือจะองค์นู้นองค์นี้มาส่องดูนะที่ว่าเป็นองค์ที่ มีเนื้อที่เก่าๆมาส่องดูว่าเป็นเนื้อข้างในเป็นยังไง ท่านผู้ชมที่ส่องด้วยกล้องที่ขยายต่ำอาจจะไม่เห็นนะ ผมก็จะมาส่องนี้ให้ท่านที่ติดตามของผมเนี่ยได้ชมดูด้วยกันนะ นะไม่ว่าจะมีลักษณะตำหนิขององค์พระ แต่ละรุ่นนะผมจะพยายามหานะ มา หรือถ้าไม่หามาก็ ก็จะมา ชมของคนอื่นแทนนะ <laughs> นะครับลักษณะนี้นะครับ อืม ใช้ได้นะครับองค์นี้ อันนี้ได้มาประมาณเกือบยี่สิบปีนะ สิบกว่าปีนี่แหละไม่ถึงยี่สิบหรอกนะ แต่ สภาพมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ดูดูดูเนื้อมันนะ มันจะหยาบหยาบนะ ไม่ใช่เป็นดินนะตัวนี้น่าจะเป็นว่านนะมันเบามากว่าเป็นดินก็ไม่เชิงนะ นะ น่าจะเป็นว่านมากกว่าดินนะ นะครับดู หินปูนที่เกาะนะเกาะจากข้างในนะ เกาะแน่นเปี้ยเลยไม่ใช่เหมือนแป้งมาโรยๆไว้นะ
สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อืม นะครับ สวยงามมากนะ ก็ ก็จะขยายงี้ไปจนจบนั่นแหละ จน หมดนั่นแหละนะครับ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
ก็ติดตามไปจนจบก็แล้วกันว่าจะมีอะไรมั่งให้ดี ลักษณะนี้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะ ไม่ต่างกันนะครับ ไม่มีความแตกต่าง ทั้ง ข้างหน้าข้างหลังนะครับแต่หน้าหลังขององค์พระมันก็เหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีความต่างกันนะเท่าไหร่นะ ของพระหน้าหลังเหมือนกันนะ ไม่มีลักษณะเขียนภาษาขอมหรือบอกหวยไว้ข้างในนะ
ญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปา
พุทธคุณของพระกรุณาดูลนี้หลายๆท่านคงจะทราบดีว่า มีพุทธคุณมากมายทีเดียวนะ ซึ่ง ก็พยายามสรรหาเก็บไว้นะ นะครับ เขาก็เรียกว่าง่ายตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นแหละนะหรือว่า กันผีกัน อะไรอะ เวทมนต์ต่างๆนะเข้าตัว นะครับ ไล่ผีไล่สางหนังไม้ไปตามความเชื่อนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นจริงนะ นะเรื่องนี้น่าจะเป็นจริงนะ นี่ อันนี้อาจจะดูข้างๆมันส่องถึงกระดาษนะ นี่ดูด้านข้างนะด้านข้างขององค์พระเนี่ยจะพยายามซูมที่องค์ที่เป็นเป็นเม็ดนี่ด้านข้างอยู่สองสามเม็ดเนี่ย มองไม่เห็นนะ นี่นี่นี่องค์นี้ว่าจะซูมองค์ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดให้ดู นะเป็นเม็ดสีที่เกิดขึ้นนะ นี่เป็นเม็ดสีที่เกิดขึ้นข้างๆองค์พระนะ ด้านข้างอันนี้อยู่ที่ด้านข้างองค์พระ สีขาวๆคือพื้นพื้นนะครับ พยายามจะซูมให้ได้ อืม อืม เลื่อนไปเรื่อยอาจจะตาลายนะ อืม นี่ นี่คนนี้ก็เป็นด้านข้างเหมือนกันนะ
อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว
อืมเห็น คราบเกลือคราบหินปูนเกาะอยู่ข้างในนะ นะครับ
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อืมสวยเลย เอาละนะ ให้ท่านได้ชมแบบไม่มีภาพ ไม่มีอะไร บรรยายนะท่านจะได้ใช้สมองคิดฟัง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ กดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันเพื่อจะได้ สร้างคลิปให้ท่านได้ชมอีกต่อๆไปขอบคุณสวัสดีครับ